โอ้ช่วยยังไงวะ
ไม่น่าได้แล้วล่ะ
เออผมเชื่ออยู่ผมเชื่ออยู่ เออเออ
แต่ เออหนีหนีเอาตาย
ไปเลย
อ๋อ คือกลายเป็นบาวแล้วนะ
เดี๋ยวครับรีบขึ้นมาครับรีบขึ้นมารีบขึ้นมา ไปต่อเอ้ยตรงนี้ไปได้นี่ เอ้ย มันมาตรงนี้จริงวะเอ้ยสแกนเสร็จแล้วก็ไฟเดี๋ยวปั๊มอันสุดท้ายแล้ว <laughs> ปั๊มสุดท้ายแล้วพี่ก็สู้พี่ก็
เออ
<laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถเล่นได้แบบไม่ตายปั๊มไหนวะปั๊ม
ได้แล้วได้แล้ว
เย้กลับกลับกลับรอดแล้วพี่ก็รอดแล้วไป
เนี่ยได้แล้ว
ยิงกันพังพังใช่เหรอวะ
ใช่ป่าวะ มันได้พังเหรอ
vehicle อะไรอะทำไมอะเกี่ยวกับรถเหรอ vehicle เป็นว่ายานพาหนะไม่ใช่เหรอขับรถไปไม่ได้เหรอบอก vehicle ก็ยานพาหนะไม่ใช่เหรอ
ต้องขับจากข้างบนเปล่าเราต้องขึ้นจากทางทางทางไหนวะ
นี่ไงตรงนี้
เออนี่ใช่ตรงนี้แหละที่มันเตรียมมาให้อะ
โอเคไปขับรถ
ตรงตรงนี้นะเนี่ย
ตรงไหน
นู่น
โอ้ยอะไรวิ่งมาวะ
ตรงหมาเนี่ยแหละตรงหมา
<laughs> อะไรวิ่งมาวะปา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 
พุ่งพุ่งชนมาเลย
โอ้
อ้าว
พุ่งชนมัน เอ้ย เอ้
เออ
ยสุดยอดว่ะเกมไม่โคตรเทพ <laughs> เข้าไปในท่อ
น่าจะเดินอีกนาน
ในตอนนี้เราก็ยังอยู่อยู่ท่อนะสักที่หนึ่งนะฮะเข้าไปในรูโทเวล จะบอกว่าในท่อยังมีหุ่นยนต์อีกนะผมไม่รู้จะพูดไงนะ อ้าวเอาเข้าไม่ได้เอาเอาของเฮ้ยของเฮ้ยก่อเท่าไหร่วะ
พัง
ก่อโคตรเยอะเลยก่อสองโอ้โหก่อโคตรเยอะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหุ่นยนต์ ไปแล้วหนีแล้ว
โอ้แหลกแหลกเลยช่วยด้วยก็
เอ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ปต้องวาร์ปหนีวาร์ปหนี
ช่วยด้วย แบดแลนด์อ่ะเมื่อกี้ยังไม่แบดอีกเลยเนี่ยฮะ
มีแบดกว่านี้อีก
แบดกว่านี้อีกเหรอ
ไม่หมาหมาน้อย
หมาเอ้าหมาหมา
หมามาเต็มเลย
โอ้มาเยอะเลยโอ้ โอ้โอ้แตกเลยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ไปแล้วไปไหนวะไม่มีรถด้วยเหรอโอ้หมาไฟฟ้า
หมาไฟฟ้าวะ
<laughs> เออโอ้ตายเลย
ไม่หมาไฟฟ้า
<laughs> หมาไฟฟ้า
ไอ้ยิงยิงไม่เข้าไปนะ
เอาไงดีวะ
มันต้านทานไปนะ
ผมกำลังยิงบัฟมันอยู่บัฟสแก๊ก เอาเอามันกลายเป็นหมาไฟฟ้าด้วยเลยเอามัน
อ๋อ โอ้ โห ตาย
หมาไฟฟ้าเพื่อเป็นหมาไฟฟ้า
หมาไฟฟ้าว่ายุบเก่า
ไปไปไปไม่ต้องสนหมาไฟฟ้า อืมอืมยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าอ่ะดีไอ้ตอนหมาตัวนี้ยังไม่เป็นหมาไฟฟ้าเราต้องเดินไปตรงนั้นน่ะพี่กูเราต้องเดินไปตรงนั้นน่ะ
ไปวิ่งวิ่งฝ่าไปเลย
วิ่งผ่าเลยเหรอโอเคคนไฟฟ้าเหรออ๋อไม่ใช่คนไฟฟ้าเอาหุ่นยนต์ไฟฟ้าไปแล้วไม่ยอไม่ยอไม่รอแล้วเออ
อ๋อประตูปิด อ๋อ
เออ เออ
นั่นแหละโอ้
ตาย อ้าวไม่เอา ไม่ไม่โก้ไม่โก้สไลด์ได้ไงเมื่อกี้
ไม่นะไม่ได้สไลด์
เมื่อกี้เห็นมันสไลด์อะ ตบแม่งเลย
ว่า
Family is everything <laughs> quest แล้วนะ
Real family
<laughs>
โอ้โอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้คนจะตายแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> เอาเราจะเราจะทำ
ช่วยไงก่อน
quest หลักเหรอ
นี่เขา quest หลักอยู่เหรอ
อันนี้ไม่อันนี้นี่คือช่วยโลกใบนี้ไว้อยู่จะไปช่วยช่วยโลกใบนี้ไว้ไหม
ได้
ทำเพื่อครอบครัวสิ <laughs> สโลแกน
Family
โอ้โอ้โหโคตรแรง
อะไรอะ
หมากัด
หมากัดตายไปแล้ว
<laughs> หมากัดตาย <laughs> หมากัดตายเลยโอ้ไม่นะทำไมวะเราก็เราก็ก่อเยอะอยู่นะนี่ครับเชื้อโรคใบนี้ไว้ไอ้ใช่เชื้อครอบครัวครอบครัวทำไมบ้านมันจนจังเลยโอ้โหก่ออีกแล้วพี่โก้
ก็อะไรอะ
ก่อพันแปดเลยครอบครัวมีอ่าทางลงไปนะฮะตอนนี้
บ้านใต้ดินไม่ใช่ในห้องห้องใต้ดินว่า
ใช่ โอ้โหห้องนี้ตินมีห้องนี้ตินห้องนี้
ก็หิวหิวไอติมเหรอ
โอ้
อะไรอะ ว้าว
ธรรมดาวะธรรมดา
เว้ยยี่สิบแปดเลยนะ
โอ้โหกล่องอะไรวะเนี่ยโคตร
ไม่มีแต่เงิน โอ้ยอะไรวะเนี่ยกล่องเต็มเลย
ฮะ เราขยันหากล่องฮะ
เหมือนเรามาปล้นอ่ะ ไม่ได้แล้ว
เราเราไม่เคยเป็นคนดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก่อนที่ดีว่ะเก็บไว้ดีกว่า
มีกล่องสามพันไม่เอาอะ
ก่อนสามพันใช่นั่นแหละ นี่ก่อนสามพันมันลดเลือดห้าร้อยแถม recharge ต้องสามวิอ่ะ
อ๋อ pick up ที เค บูปิน
ข้างล่าง
ไหนบูปินข้างล่างอยู่ไหนวะ
เรื่องอะไรปูปิน
นี่อะไร เฮ้ยเอ้ามันตู้สั่นวะ
ทำอะไร
เอาตู้สั่น เอ้าเอ้า
อะไรทำอะไร
เอานี่กับบูปินนี่ไงอยู่ในตรงนี้บอกแล้วไม่ฟัง
อี ทำอะไร เดินเดินออกมาดิข้างนอก
<laughs> ไม่ได้หรอกพี่โก้ อืม เอ้าได้ไงวะ
<laughs>
บูปินทูอาน่าเดี๋ยวนะแค่ quest quest โง่ๆแม่งได้แบบว่าเล่นได้โคตรนานเลยนะ ช่างแม่งไม่เก็บละ <laughs> เยอะเกินไปโอ้โหห้าร้อยห้าสิบโหโคตรแรงอ่ะอ๋อยี่สิบแปด <laughs> มันเป็น
ก็ก็ยี่สิบแปดที่ใช้ได้
shotgun อะแต่ว่าห้าร้อยห้าสิบบวก damage แบบคูณไปอีกอะคูณไปอีกสิบสามอะ
ว้าว ว้าว
ยิงทีดีนี่ยิงทีดียิงทีเดียว
ลืมผ่านหมดแล้ว
มันไม่ปกติแล้วสมองตอนนี้อะไรเราไปซะไปไงอ่ะอันนี้คือ quest อะไรเนี่ย
quest หลักแล้วเปล่าไม่ใช่ดีกว่า quest อะไรเนี่ย
ไปต่อเลยไปต่อเลยมันต้องสอง quest หลักอะ quest หลักยังไม่รอดเลย
quest ไหนตอนนี้ก็ไม่รอแล้วแหละ
เฮ้ยช่วยโลกใบนี้ไงเราทำเพื่อครอบครัวฮะ
แต่ครอบครัวนี้เขาหายไปแล้วนะ
โอ้ข้างบนโอ้โหโคตรใหญ่เลย
อ๋อ
ดูดิ
ไหน
สามสิบ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย สามสิบ
<laughs> เฮียรีบไปรีบ
โหยิงไม่เข้าเลยอ่ะนะ
เอา เอาเอาขึ้นไปบนแล้วเราจะรอดยังไงวะเราต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ไปได้ไง อ่า
โอ้ มันมีปุ่มให้ลงขึ้นปะนี่ไงตรงนี้ก็มีขึ้นมาพี่โก้ขึ้นมาจะไปยังไงวะตัวโคตรพ่อโคตรแม่
นาย save จุด save มาแล้ว
เอาจุด save แสดงว่า
โอ้เครื่องบินโคตรเยอะ
โอ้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 
สแปมสแปม
ไอ้เหี้ยโคตร toxic ช่วยด้วยไอ้โก้
สแปม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเคกันแล้ว
อันนี้คือรายการ Bad Ass Sport นะฮะ เราจะมาแข่งกันตี monster นะครับผม รีบวิ่งมาฮะ <laughs> ไปเหี้ย
กำลังวิ่งไปอยู่
เขาเรียกว่าอะไรขนาดลิฟต์ยังเร็วกว่ากูอีกไป เอ้ยพอเนี่ยไปเริ่มมานะ ไปเริ่มสนามแล้วฮะผมตอนนี้จะใช้ปืนอะไรยิงฮะ
ปืนปืนนี่แหละปืนที่มันลองได้อะ
อ๋อปืนหาย เอ้ย
โอ้ย
วิ่งอยู่กำลังวิ่งไปหา โอ้โหปืนโคตรดีเลย อืมหลับไปซะเออตกโอ้ยผมลืมไปผมต้องผมตายไม่ได้ผมตายไม่ได้อย่าห้าวเซฟอย่าห้าวคนที่ห้าวได้กินข้าวผ่านทูบมาดิสไปเดอร์แมนง่ายๆยากกว่านี้ได้ไหมผู้เล่น
อ๋อมัน โอ้ เดี๋ยวมันก็จัดให้อะ
<laughs> มันง่ายเกินไปโอ้ไม่นะจะตายพูดโอเวอร์ให้เหมือนยูทูบเบอร์ได้ตายแล้วโอ้ my god โอ้เลือดสองพันใกล้ตายโอ้ยตายจริงโอ้ยจะตายจริง
ก็ตายตายตาย
โอ้ยจะตายจริง
ไม่ไหวแล้วเอาปืนนี้มายิงเลยแล้วกัน
ผมโดนบนพ่นใยใส่พ่นพิษเออ เออ เออ
สายใย
เออยังยังยังไม่ตายอีก
ยัง นี่เลย
ยัง ยังไม่เลิกใช้ปืนอีก เป็น เฮ้ยรอดวะชนะได้วะโดยแกด้วยปืนส้นตีน
เสีย